สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับ วันนี้ก็มา ดูต้นโชคเก้าชั้นเช่นเคยนะครับ เป็นประจำ ต้นนี้เป็นไม้ สายพัฒนานะครับ แอนทีเรียนไฮบริดนะครับ ใบเขามีความด่างกระจายนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของไม้กำลังเปิดสีนะครับ พื้นใบเขาก็มีความเขียวนะครับ แล้วก็ ลักษณะของเปิดด่างก็ออกสีชมพูนะครับ ก็มีปนม่วงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกระถางต้นนี้นะครับ ซึ่งรากเขาได้เดิน เต็มกระถางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการ แจ้งวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็มีกระถางแล้วก็ กาบมะพร้าวสับเล็กนะครับ มีปุ๋ยละลายช้า ครับ ป้ายที่จะ ชื่อที่จะติดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบีบตรงกระถางเพื่อไม่ให้รากกับ กระถางเดิมนะครับ ติดกันนะครับ แล้วก็ให้แกะง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอากระถางใส่ลงไป เอา ต้นใส่ลงไปในกระถางที่เตรียมวัสดุปลูก แล้วก็โรยปุ๋ยละลายช้าไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ บีบกระถางนะครับ ก็บีบเบาๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับ พอได้แล้วก็ ทำการยกขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าไม่ยกไม่ขึ้นก็บีบก่อนนะครับ บีบให้ อาจจะติดตรงข้างล่างนะครับ ค่อยๆยกขึ้นมาก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ทำการยกออกมานะครับ ยกออกมาจากกระถางนะครับ แล้ววางได้เลยนะครับ เจ้าของเดิมเขาก็เอาถ่านใส่เข้าไปด้วยนะครับ เราก็ มีถ่านอยู่หลายก้อนตรงก้นกระถางนะครับถ่านก็จะมีคุณสมบัติในการดูดซับ ความชื้นนะครับ บางครั้งถ้าชื้นมากๆก็อาจจะทำให้ รากเขาเกิดอาการช้ำน้ำหรือบวมน้ำนะครับทำให้รากเสียหายได้นะครับ ค่อยๆวาง กาบมะพร้าวสับลงไปนะครับ บางคนก็อาจจะแช่ก่อนก็ได้นะครับ บางส่วนเขาก็ แช่ให้ กาบมะพร้าวสับสัก 2-3 คืนครับ เพื่อพวก ให้สารที่มัน มีฤทธิ์ อาจจะทำให้พืชเสียหาย พวกสารเทนินหรือสารอื่นๆนะครับที่มีใน เปลือกมะพร้าวนะครับ กดให้ ได้ระดับนะครับ ใส่ให้เต็มเลยนะครับ กดลงเบาๆครับ กดเต็มแล้วก็เคาะกระถางนิดนึงนะครับ แล้วก็ดู ความ balance ในต้นนะครับ ถ้าข้างในเอียงก็ยกขึ้นแล้วก็กดลงเพื่อให้ ต้นเขาดันขึ้นมาก็ได้ครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับต้นอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เพิ่มปุ๋ยละลายช้าได้นะครับ ประมาณสัก 1-2 ช้อนนะครับ ใส่รอบๆรากโคนต้นเขานะครับ ให้เขาได้รับสารอาหาร จากบนดินและใต้ดินนะครับ ก็ เป็นชื่อลูกพลอยชมพูนะครับ ก็ใส่ลงไปเป็นไม้เมล็ดนะครับ ใบเขาก็สวยงามนะครับ อาจจะยาวนิดนึงแต่ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ดีได้ในอนาคตนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ